เอาพ่อนี่มาที่ไปต้มกับ
เดี๋ยวไป
แม่ตะเคียนนะครับเนาะพี่น้อง
ดู คุณพ่อนะคะ ว่าจะพาไปส่องแม่ตะเคียน
ขอติดตามมันว่าเพิ่นจะเห็นตัวใดกันครับ
งวดที่แล้วเพิ่นได้หกสามตรงๆนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูงวดนี้นะคะว่า
เป็นวังเก่านะครับเนาะ
จะได้ตัวไหนจะเห็นเป็นตัวไหน
บาดาล
เดี๋ยวติดตามไปด้วยกันนะคะ
ไหนแล้วพ่อตรงไหน
เอาไปเบิ่งเบิ่งเพิ่นอาบน้ำก่อน
มองไหนพ่อ
ฮะ
เออเพิ่นอาบเพิ่นอาบน้ำก่อน
โอ้เพิ่นอาบน้ำอยู่ไสพ่อ
วังเพิ่นวังเพิ่นอาบน้ำเด้อ
เออท่านสาเพิ่นมองเพิ่นอาบน้ำก่อน
โอ้ไปเบิ่งหมองเพิ่นอาบน้ำซะก่อน
เป็นสาวปะครับนี่
เออสาเนาะในสาว่าท่านมันว่าอาบอาบน้อ๋อเพิ่นมองอาบน้ำอาบในเพิ่นนี่นี่ไหม
ว่าโอ้ยดีใจตื่นมาเห็นแล้วครับพี่ เคยโด่งดังมาแล้วนะครับเคยโด่งดัง
โอ้หมองซุ่มหมองเย็นอยู่ไสพ่อ
อาบน้ำอาบในเพิ่นนี่
ซุ่มเย็นอยู่ไสพ่อหมองซุ่มเย็นเนี่ย
นี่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 มองอาบน้ำอาบในเพิ่นนี่ละ
โอ้
โอ้ยยาไปอาบน้ำ
โอ้เซ็ตเลย
เซ็ตเลยคอยปาด
เย็น
ระวังเด้อ
ละมาเริ่มแรกก็ว่าเฮ็ดสร้างอันนี้ละขุดเพิ่นก็ขุดมองให้อาบน้ำอาบในของปู่กับย่าเพิ่น
ฟ้าคือน้ำใสแท้
อืม
เออ
เคียนเพิ่นอยู่นี่เนาะ น้ำใสแท้
เออนั่นน่ะแม่ตะเคียนมันก็ขึ้นมาใหม่อีกแล้วนี่เพิ่นเพิ่นขึ้นมาใหม่แล้วเนาะอ่าขึ้นมาขึ้นมาใหม่
อยู่ไสละพ่อ
วัง
หมองนี่คือหมองใดพ่อ
อันนี้มองอันเนี่ยแม่จันสวยเนี่ย
โอ้หมองใดแม่จันสวย
เออหมูเนี่ยแม่จันสวย
บ่หมองนี่บ่พ่อ
เออเนี่ยแม่จันสวย
ป้าน้ำคืองามแท้
นั่นละ
ใสอองตองพี่น้อง
เอาอันหมอลำก็เจาะอยู่บ้านนี้
เอาละมองบ่เห็นอาบน้ำมาหน่อยเบิ่เราเนาะเห็นทายถ้ำให้เบิ่งบอกแล้ว
หมอลำ เห็นแล้ว ไอ้บอก
แม่น้ำใน
เอาบอก FC
อาบน้ำ
เพิ่น
เด้อ
อืมพี่
เพิ่นอาบน้ำอยู่นี่ติพ่อ
เออมองอาบน้ำเพิ่นเด้อครับ
อืม
เวลามองอาบน้ำอาบในเพิ่นแล้วนี่
พ่องวดนี้เพิ่นมาเข้าฝันบ่ค่ะเนี่ยเข้าฝันว่าจังไดฮะ
เดี๋ยวป้าผมสิบอกดอก
ไปไป
เพิ่นบ่ทันเพิ่นบ่
เออ
พ่อเรามาพามาเบิ่งหม่องอาบน้ำ
ให้ปาก
เด้อ
เจาะเจาะเจาะให้ตรงๆนะ
ไปพี่น้อง
เอาค่อยๆลงทีละคนทีละคนมันดิ
ใจเย็นๆพี่น้องฟึบฟึบ
เอาแต่ละอันอันเก็บดอกไม้ไม้จักกูแน่
เก็บดอกไม้มาเนี่ย
หืม
อันคือเฮาเฮ็ดละเอาไม้มากูหนึง
เอาดอก เอาดอกไม้มาคู่หนึ่ง
ก็เอาอันอันแป้งมา
เอาดอกไม้กับแป้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะพ่อเด็กแป้งมีมา
บ่ได้เอามา
โอ้อันนั้นมีแป้ง
เฮาบ่ได้
อย่าเป่าเด้อไปจะฟัน
ต้องเตะ
แม่นกระเป๋าเดี๋ยวมาแป้งไปเยอะนะ
อย่าเป่าฟันข้าเอา
อยากได้นะ
เออ อยากได้
อยากได้อยู่ค่ะ
มันก็ คือว่าเราคนมันก็เพียงพอว่าเป็นเนาะ
อ่า
ก็ความอยากได้ เอออยากได้ไปสร้างไปแปลงสู้ลูกสู้เต้ากิน สมัยนี้ก็บดลบันดาลขึ้นมาแล้วละเพิ่นมาแล้ว เออ มาแล้วไปบ้านนี่
เป็นเจ้าแม่
เออเตเออเจ้าเจ้าแม่จันสวย
เจ้าแม่จันสวย
เจ้าแม่จะเทียนทอง
ครับ
แม่เอสอเอิ้นน่ะมันเถือกคันเอิ้นบ่เถือกมันบ่เกี่ยว
ครับ
อืม
เจ้าแม่ตะเคียนทอง
เออ เจ้าแม่จะเทียนทอง เจ้าแม่จันสวยที่ ที่ปกปักรักษาอยู่นี่ เพิ่นอยากอีกแล้ว เพิ่นสิปลูกขึ้นมาอีก
ค่ะ
เดี๋ยวแป้ง
แป้งให้แป้งเอาแป้ง
แป้งให้เรา
นี่มาละ
เบิ่งเด้อพร้อมกันเบิดทุกคนเด้อ
เอา
บ่ให้ตัว
เบิ่งน้ำกันพร้อมๆกัน
มีอยู่แป้งป้องนี่ละมันหมานมือนั่นน่ะ
เอาหานแท้แล้ว
แม่นป้องนี่ละ
ปองเก้าปองเดิมติ
สองตัวก็สามตัว
ขอสามตัว
เอาสามตัวมาแล้วครับพ่อเขาจะได้ปลดหนี้ปลดสิน
แล้วแต่แล้ว
เออมองไว้ก่อนพ้นแล้วหกตัวพ้นแล้ว
มองไว้นั่นได้หลายๆนะสามตัวกันด้วยเนาะจ้า
เอาสามตัวล่างหัวนะ เรารวยมาเรารวยเราตัดเราช่วยมองจับ
เห็นแล้วบ่พ่อ
นี่เด้นี่เด้นี่เด้สามสองตัวเนี่ยกันเด้
โอ้
มันมาเลยปุ๊บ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 นั่นเด้เพิ่นให้เราเด้เบิ่งเอานี่ผู้เคยเบิ่งมาอยู่ตรงนี้ เอาเบิ่งใส่กัน
ลูกหลานก็แห้งตาบ่ดีก็อาศัยยาก็อาศัยปู่อยู่นี่ล่ะ
ให้ยาบอกบ่
จ้าผู้มีหูแจ้งตาใสใสนี่ล่ะ
สามสามตัวสี่ก็ได้อันนี้ก็สามสามตัวนี่เด้
สามสาม
สามเอาบอกอีกด้วยใช่ไหมที่บ้านจะหามันเลิกกับบานเนี่ยกูย่าแม่ย่าแม่กินสวยงวดก้อนให้สองตัวบานนี้ให้สามตัวเบิ่งให้คักเด้อ นี่สามมันยังคือเก่ามีศูนย์เติมก้นอีกความบานใช่ไหม
สามศูนย์
คันให้คันให้บอกเด้นี่ย่าแม่บอก
บอกรถยา
ครับมันมีตอนนี้ด้วยเหรอมันสิไปอาบน้ำ
ตัวที่สามตัวใดล่ะยา
ศูนย์ต่อ
มันสามสองตัวบ่ยา
สามสามศูนย์
เขียนในแผ่นเดียวกันเลย
สามศูนย์
เอออันนี้ไม่เขียนเลย
เขียนแผ่นเดียวกันเลยว่าพี่
งวดที่แล้วให้หกสามตรงๆงวดนี้
แม่ตะเคียน
ศูนย์เหรอคะ
ครับผม
แม่ตะเคียนทอง
เออเขียนทอง
คนละอันบ่
แม่นบ่
ไงครับ
สามบน
สามมื้อนี้
สามไม่หนี
ก็บ่หนี
บอหนี
เหยียบเบิดปี
สามน่ะพ่อพ่อ
เออเออ
อย่าเพิ่นปี
เหยียบเบิดปี
เฮ็ดจังไดก็บ่หนี
สามบ่หนีปีนถีบนี้ก็บ่หนี
เหยียบเบิดปีพี่น้อง
ดินทีบนี้ก็มื้อนี้บ่ครับสาม
บ่บ่
วันนี้ก็ซื้อตัวเฮา
เอาก็แล้วแต่เพิ่นแล้ว เออ แล้วแต่เพิ่นแต่ผู้ใดอันอันคิดฮอดคิดถึงก็มาหาย่าแม่จันสวย
มา
อยู่ไสจ้าพ่ออยู่ไสนี่จ้า
เออ นี่ละมาหาเจ้าของบ้านเงี้ยนคนนี่ละ
อยู่นี่คัน
ที่อยู่ครับ
เพิ่นสิมาค่ะ
เออ
เพิ่นมาสถานที่ใด
บ้านนี้หยังครับ บ้านตำบลอำเภอ
บ้านบ้านนาเงีย
บ้านนายเยี่ย
บอกเพิ่น
ตำบลใจพร้าว
เออ
อำเภอหนองหาน
ให้เพิ่นไปหา
จังหวัดอุดรธานี
ค่ะ
สามสามศูนย์
ให้บัดนี้ค่ะกับสถานที่นี่คันเพิ่นบ่ฮู้ทางมาเพิ่นสิถามทางบอกว่า
ถามทางว่า หน้าพ่อใหญ่ควรไปใส่มาหายายแม่จันสวยเจ้าพ่อนะพ่อสุดท่อ
เอามันบ่มีผู้มาบ่ใจดีหัวหน้าเอ้ย
เออ
ต้องบอกชื่อเจ้าของแน่
เออ นั่นละ
เออ
บอกซื้อพ่อน้ำแน่จ้า
เออ
อันอันพ่อว่าอันพ่อพ่อต้องดีจินตวงศ์
หรือซื้อเลนซื้อว่าจังไหนค่ะ
ที่นิด
สามศูนย์
พ่อใหญ่นิดน้อย
อ่าหูจักเบิดที่ปวดใช่ดิพ่อใหญ่ทิพเขาขายทิพเขาพ่อใหญ่ออกเลขพ่อใหญ่อันนั้นแม่นเบิดหูจักเบิด
ค่ะ
ของที่นี่ก่อน
คือผู้ใดอยากมากราบไหว้
เอออันนั้นกาบายยายแม่จันสวยเจ้าพ่อสุดท่อเออก็มา
อันนี้เป็นเบี้ยงของเราคนเลยแม่นบ่คะพ่อ
อ่าเพิ่น ครับ ทุกคนตะกี้ก็เพิ่นก็เคยบอกมาทั่วสารทิศแล้วละ
ค่ะ
แล้วก่อนก็เคยมาขอเพิ่นเอาไปหยอละ450นั่นน่ะ
พ่อนิดหน่อยด้วย
แต่แต่ว่าเจ้าของที่เพิ่นบ่ฮู้จักดอก
ค่ะ
แต่กับอาจารย์สมัย
โอ้ตั้งแต่
ครับ <laughs> เคยมาหยอไปให้เพิ่นอยู่ดังโด่งดังเขาก็บอกให้ฟังนี่ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะเฝ้าครับ
พ่อนั่งพ่อนั่งพ่อ
โชว์ตัวเลขให้พี่น้องเบิ่ง
ขอนั่งก่อนเถอะ
FC เบิ่งจักหน่อย
ถ่ายรูปกันจ้า
กำลังพิมพ์อยู่ครับ พิมพ์ละเอียดเลยครับ
พิมพ์ซ่าแน่เพราะว่าต้องชัดเจน
เอาให้มันตรง
ครับ เคียงพิมพ์สั่งมาจากกาฬสินธุ์พุ่น
มือสั่น
พ่อย้ำตัวเลขนะคะเห็นตัวใดค่ะย้ำตัวเลขให้นะ
เขียน
ย้ำตัวเลขบ่สามสามศูนย์
งวดที่แล้วได้ตัวใดค่ะ
งวดที่แล้วมันได้
หนวดไปแล้วอยิน
นี่ยังบ้านเริ่มอยู่สามมัน
เอาแม่นอีหลี
เออเห็นบ่สามกับหกยังคือเก่าเห็นบ่เพิ่นโซ่ให้เบิ่งเห็นบ่
จ้า
โซ่ให้เบิ่งคือเก่าเห็นบ่นี่นี่
เฮาอ่ะบ่เห็นคือเพิ่นว่านี่ผู้เพิ่นสิโศกเพิ่นเห็น
สามสามหกเนาะ
อืมเม็ดเดียวสามสามศูนย์
ศูนย์บ่แม่นงวดนี้สามสาม
งวดที่แล้วสามหกนี่งวดนี้เอาพ่อโชว์ให้
ศูนย์
FC เพิ่นเบิ่งจักหน่อยครับ
แคปหน้าจอเลยนะคะ
สามบ่หนีบ่พ่องวดนี้
สามบ่นี่
อยู่เบิดปี
อยู่เบิดปีเพิ่นว่าจังซั่นเด้เพิ่นเว้าซ้ำใส่หูวางซั่นเพิ่นพาเว้าจังค่อยเว้านำเพิ่นถ้าเพิ่นบ่พาเว้าก็เว้าบ่เป็น
สามบนนี้
ครับ
พอแยกมาทางนี้หน่อยนะคะพ่อแยกมาสักหน่อยสามสามศูนย์นะคะ พ่อนิดหน่อยเจ้าแม่จันสวยนะคะ ที่คอนตะเคียนรูปแป้งนะคะ เห็นสามสามศูนย์จังไซเอ้ยจังได้กับบ่นี้บอกค่ะพ่อสาม
บ่เฮ็ดไหนก็บ่หนีซะแต่ว่าผู้ใดอันนั่นน่ะก็แล้วแต่ผู้สิคิดฮอดคิดถึงเออมากราบมาไหว้มาหาพ่อควรรวดแม่สีหลับรวดแล้วผมก็เพิ่นก็สิไปติดตามผมก็โทรศัพท์ไปหมายเลขนี้ละ
หมายเลขหยังล่ะพ่อเบอร์โทรเอาอยู่บ่เบอร์โทรเขียนบ่
พ่อสิลงเบอร์โทรบ่
แยกนิดนึงครับพ่อ
เบอร์โทรเขียนบ่จ้ะให้ FC บ่สะดวกบ่
หันหันเอออ่ะเบอร์โทรบอกนะครับเบอร์โทรจำได้บ่
ศูนย์แปดสามสี่สามหกหนึ่งสี่สองสี่
อีกรอบนะครับเบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดสามสี่สามหกหนึ่งสี่สองสี่
เบอร์โทรนี่ผู้ใดอยากสั่งกระติบข้าวกล้องข้าวก็สามารถสั่งได้
ได้ซื้องวดซื้อกล้วยก็ได้เงี้ยถือต้านก็ได้ได้เบิดอยู่ในหันเพราะว่าเคยได้น้ำนี่
เบอร์โทรจดเอาเด้อค่ะคุณผู้ชม ฟังเอา
น้ำเพิ่น
แม่
กล้วยก็มียัง
ตะเคียนจัน
พริกเขาก็มี
สวย พี่น้องสามสามศูนย์สามสามสามศูนย์
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ